อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ภะโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เราน้อมแผ่เมตตาสัก1 นาที ให้กับสถานที่ที่นี่ น้อมถึงคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ มหาโพธิสัตว์ บรมครูทั้งหลาย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ญาติทิพย์ทั้งหลาย ชาวทิพย์ทั้งหลาย สัตว์นรกเปรตอสุรกาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลาย จงได้มีส่วนโดยทั่วกัน สาธุ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
ตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ไปพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ ทุกกายทุกใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
โอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆ
โอ
ขอบคุณมากๆเลยวันนี้เดี๋ยวช่วย